นางสาวรัตนวิมลนารีสุกรีเขต ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 3 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าภาวะการลงทุนในพื้นที่ 12 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงไตรมาสที่ 3 ต่อเนื่องถึงไตรมาสที่ 4 ค่ะมีแนวโน้มที่จะปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้น ตามนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจที่มีการกำหนดนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ชัดเจน และกระจายลงลึกไปถึงระดับประชาชนทำให้นักลงทุนทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ กลับมามีความเชื่อมั่นในด้านการค้าการลงทุนที่จะมีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นด้านภาวะการลงทุนในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ถือว่าทรงตัวอย่างมากในพื้นที่ 12 จังหวัดอีสานตอนบนค่ะ โดยมีโครงการที่ยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนที่คงที่เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดย BOI ได้อนุมัติส่งเสริมการลงทุนในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ รวม 4 โครงการ เงินลงทุน 1,816 ล้านบาทอย่างไรก็ตามจากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ยังคงกำหนดรูปแบบว่าด้วยการค้าการลงทุนครอบคลุมทุกภูมิภาคของไทย BOI ที่ 3 ซึ่งรับผิดชอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังคงให้การส่งเสริมการลงทุนตามนโยบายการลงทุนที่เป็นปัจจุบันค่ะ ในขณะที่ร่างยุทธศาสตร์ว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนฉบับใหม่ คาดว่ามีผลบังคับใช้ในปี 2558 เพื่อเป็นการรองรับการปรับตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งผู้ประกอบการยังคงสามารถขอรับการส่งเสริมการลงทุนที่ยื่นเรื่องภายในปี 2557 และยังคงได้รับสิทธิประโยชน์ของการส่งเสริมการลงทุนตามนโยบายที่เป็นปัจจุบันค่ะ นายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีมอบเงินกู้ยืมทุนประกอบอาชีพผู้สูงอายุครั้งที่ 9 ประจำปีงบประมาณ 2557 ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดขอนแก่นโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการรับคำร้องขอกู้ยืมเงินกองทุนผู้สูงอายุ ประเภทการกู้ยืมรายบุคคลโดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ และได้จัดส่งให้สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ ซึ่งในครั้งนี้ได้พิจารณาอนุมัติเงินกู้ยืมกองทุนผู้สูงอายุจำนวน 70 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,089,000 บาท โดยแบ่งเป็นกลุ่มอาชีพการเกษตรจำนวน 42 รายค่ะ ค้าขายและงานบริการจำนวน 28 ราย ทั้งนี้ผู้กู้ยืมจะต้องชำระคืนเป็นรายงวดภายใน 3 ปี ปัจจุบันสังคมไทยก้าวสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งมีอายุเกินกว่าร้อยละ 12.4 ของจำนวนประชากร ซึ่งนโยบายของรัฐบาลในด้านผู้สูงอายุ เพื่อที่จะให้คุ้มครองและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ ประกอบด้วยพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช 2546 กำหนดให้การส่งเสริมสนับสนุนคุ้มครอง การพัฒนาการศึกษาสังคม และส่งเสริมอาชีพดังนั้นการที่ผู้สูงอายุที่มีศักยภาพสามารถประกอบอาชีพได้ จึงเป็นการเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสและประโยชน์ต่อผู้สูงอายุและครอบครัว
และอวยพรให้ท่าน กำธร ผู้ว่าราชการจังหวัดมีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละ
ในการนำไปลงทุนประกอบอาชีพรวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธาตุขอนแก่น